ป้ายแดง อึ้งกระเทยขอตำรวจจับเข้าคุก ปลาร้าพาคนแตกตื่น ช็อกเด็ก4 ขวบขโมยรถแม่ขับ ถกประเด็นดารากลายเป็นซินเดอเรลล่าข้ามคืน
แม่คะ
อะไรอ่ะ
อันที่แม่ขอเขาไปออกรายการของช่องมันนั่นนะคะ
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไง
เขาติดต่อมาแล้วเขาติดต่อมาแล้ว
กี่โมงละ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
กี่โมง
เอาจากโมงเอาจากโมง
เดี๋ยวต่อจากนี่เลย
ได้
ลัดคิวให้เขา
จากโมงก็ได้ค่ะแม่บอก
บอกเขาขอค่าน้ำมันเอา5,000ไปหาภาษี
อ๋อขอค่าน้ำมันพร้อมได้ค่ะ โอ้เขาให้500ค่ะแม่เอาบ่
โอ้ตายแล้ว500ไปรายการ
500ก็เอาแม่สิได้ออกทีวีเด้เอาบ่
ลูกสาวรวยขนาดนี้มันยังจะเอาเงินแค่นี้อีกเหรอ
อ๋อได้ค่ะค่ะค่ะ
แล้วอยากออก
มันเป็นค่าน้ำจิ้มน้ำเจิ้ม
ตีข่าวให้งง ชงข่าวให้มั่ว จั่วเละทุกประเด็น ให้เป็นนั่งเทียนเพี้ยนข่าว
สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ
สวัสดีค่ะ นั่งเทียนเขียนข่าว
นั่งเทียนเพี้ยนข่าว นั่งเทียนอะไรนะ
นั่งเทียนเฉียงข่าว
นั่งเทียนเขียนข่าวผมจตุรพลตรามครับ
ผมบอลเชิญยิ้มครับ
ดิฉันรุ้งค่ะ
วันนี้นั่งเทียนเขียนข่าวมีอะไรครับ เอา
เอา
เริ่ม
คุณบอล
ก่อนเลย
ของรุ้งก่อนเนาะ
ใครก่อน
คุณลุงก่อนเลยครับ
โอเค
ลุยเลย
เป็นเรื่องที่แบบว่าคนจีนค่ะ
ครับ
คือต้องนึกถึงนะประเทศจีนนี่นะประชาชนเขาเยอะมากนะ
เยอะ
เยอะมาก
ถูกต้อง
ผมก็คิดว่าอะไรว่าประเทศจีนก็คงจะมีแต่บ้านเรือนที่เป็นชั้นเดียวเป็นชั้นเดียวสองชั้นเป็นคนจนๆแล้วติดกันเหมือนสลัมอะนะ
ค่ะ
อ่ะ
อือฮึ
ผมคิดในใจเป็นงั้นนะพอเวลาไปปักกิ่งมาทิ้ง
โอ้โห
ตึกยังกับโอ้โหตึกแบบว่าแล้วคนอยู่
เป็นแท่งเลยเหรอ
สุดยอดนะ
ตึกกันอะ คนอยู่ที่เป็นคอนโดกันซะมากรัฐบาลเขาสร้างคอนโดให้เพื่อให้ประชาชนเขาอยู่เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่มีบ้านเป็นหลังๆแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่มีบ้านเป็นหลังๆเลย
อืม ต้องออกตามต่างจังหวัดถึงจะได้เห็น
ออกจากต่างจังหวัดไกลๆถึงจะเจอบ้านเป็นหลังๆอ่ะ
ใช่
ในเมืองทุกเมืองเลยเป็นคอนโดสูงๆอ่ะ
โดนจัดระเบียบไว้หมดแล้ว
เขาจัดระเบียบไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่
เนี่ย
ถ้าแผ่นดินไหวมานี่หมดเลยนะ
ตาย
แผ่นดินไหวเขาตึกเขาก็สามารถที่จะมันไม่ไหวถึงขนาดตึกหักลงมาหรอก
แต่แผ่นดิน
แผ่นดินไหวที่ไหนไหวจนตึกหักลงมาไม่มี
อ่าฮะ มีแต่ตึกซุดลงไป
แต่โอเคแผ่นดินยังไหวโอเคนะ
โอเค
โอเคเอางี้ก็คือข่าวมันมีอยู่ว่าพ่อแม่ชาวจีนสมัยนี้นะตรงที่อยู่ในที่กรุงเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนี้นะคะเขารายงานมาว่าพ่อแม่ชาวจีนสมัยนี้เขาเอารูป
อืม
ลูกสาวลูกชายเนี่ยไปประกาศตามสวนสาธารณะเพื่อหาคู่
อืม อ้าวเหรอ
เลิศไหม แต่ละคนนี่ก็จะเอารูปไปติดไว้นะคะก็จะบ่งบอกว่าส่วนสูงอายุการทำงานการศึกษาของลูกตัวเองไว้เอาตากไว้ตรงราวแขวนผ้า
อืม
ตามสวนสาธารณะแล้วก็บางรายนี่ก็คือพูดคุยกันเองอย่างเธอมีลูกสาวเหรอฉันมีลูกชายอะไรประมาณนี้เขาถือว่าการหาคู่แบบนี้ถือว่าเหมาะที่สุดในยุคนี้แล้วของเขาใช่
ครับ อ๋อ อืม ครับผม
อู้นี่เลือกได้เลยนะใครอยากมีผัวก็เดินไปดูตามป้ายเนี่ยนี่มีภาพไหมดูใครอยากมีเมียก็เดินไปดูตามป้ายเนี่ยติดไว้อันนี้สเปคหน่อยหน้าตาดี
สั้นๆง่ายๆเลย อืม
อันไหนติดนานแสดงว่าตัวเองขี้เหร่
นี่ขึ้นเหมือนขายเบอร์โทรศัพท์เลย
เอาจริงอะ
โอ้โห
อ้าวก็น่าสนใจน่ารักดีอะ
เออ ค่ะ
เออเว้ย
ไปติดบ้านเราน่าจะทำบ้างนะตามสวนสาธารณะไปติดเลย
ดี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  คนละ 400
อืม
ชื่อลุงลาวันอยากมีสามีเอาที่ตัวใหญ่ๆหน่อยเพราะลุงลาวันตัวเล็ก
500 ชั่วคราวเท่าไหร่
ลูกออกมาจะได้กลางๆดี
ไม่จริงๆหนูเป็นคนไม่มีสเปคนะ
ลูกกลาง
ก็คือแค่แบบว่ารูปหล่อพ่อรวยการศึกษาดีชาติตระกูลแบบดีเป็นผู้เก่าผู้แก่
มึงจะไม่ได้เลยที่มึงเอ่ยมานี้
<laughs> เอาปล่อยผ่านข่าวของพี่เถอะงั้นน่ะแหม
อ่ะ ของผมถามว่าแปลกไหมไม่แปลกเท่าไหร่
ค่ะ
หอกกระสอบเหรียญหนัก300กิโลไปถอยรถมาใหม่ครับ
โอ้
หนุ่มชาวจีนนี่ชาวจีนแล้วคนจีน
จีนอีกแล้วคนจีนชอบทำอะไรแปลก
ชาวจีนครับขนกระสอบเหรียญ7กระสอบหนัก300กิโล ไปซื้อรถ มา1คันครับ
ๆค่ะ
บอกได้เลยว่าเงินหยวนทั้งหมดรวมเป็นเงิน 60,000 หยวนครับราคาประมาณ
อืม
290,000 บาทมาซื้อรถ ขนาดนี้ธนาคารที่ยอมมานับให้เพียงแห่งเดียวแถมจำกัดเหรียญไว้แค่ 15,000 หยวนเท่านั้นเองครับ มีรถ
ผมเป็นธนาคารจะซื้อไหม ไอ้ผมเป็นคนขายรถจะขายไหม
ต้องเงินนะพี่มันถึงแม้จะเป็นเหรียญมันก็เป็นเงิน
เออ
ไม่เอาถ้าเกิดสมมติไม่ขายเอาตำรวจไปจับได้เลยนะ
ข้อหา
อ้าวคุณไม่อ้าวนี่คือฉันซื้อคือตามกฎหมายไงเงินนี่เงินใช้นี่ตามกฎหมาย
ถูกมันต้องขาย
เนี่ยครับเนี่ยน้องคนนี้ครับ
โอ้โห
เงินเขาใส่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็หมุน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 ไว้แล้วก็ทำเป็นแท่ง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 
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อรถคันละ200,000 กว่าบาทแต่ว่าธนาคารเอาแค่
อืม เอาแสนกว่าเหรอ
หยวนน่ะไม่รู้เท่าไหร่
15,000
เอาแค่ครึ่งหนึ่งมั้งหรือเกินนะ
15,000
15,000 หยวน
15,000 15,000หยวนเท่าไหร่อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ 1 หยวนกี่บาท
ก็ 60,000 หยวนก็290,000 15,000หยวนก็ประมาณแสนนิดๆครับผมเลยผมคำนวณปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว
เหรอ วันซืนผมไปซื้อ Z4 ไง
ค่ะ
ซื้ออะไรนะ
ผมขนไปนะผมขนไปประมาณ
กี่กระสอบ
2,000 กว่าปอนด์อ่ะ ไม่ขายให้ผมเว้ยผมแจ้งตำรวจเลย
ราคา2,000 กว่าปอนด์
ค่ะ
ขนมปัง
เอาขนมปัง2,000 กว่าปอนด์นี้ไป
ฮะเล่นแบบนี้เหรอ
ทำไม 2,000 กระปอนด์
อาจารย์ พอดึกๆแล้วอาจารย์เล่นพูดขนมปังอะไรเลย
อืม
ผมคนไป 2,000 กระปอนด์ไงเขาไม่ยอมขายให้
ค่ะ
Z4
อือฮึ
ขนมปังใครเขาจะเอาเรา
อ่ะเขาเอาไปบ้านที่บ้านผมรู้ว่าเจ้าของคนขายนะเขามีปลาสวายไงเขาเอาไปเลี้ยงปลาสวายได้ไง
<laughs> เขาก็เอาเงินที่พี่ไปซื้อรถเขาไปซื้อขนมปังมาดีกว่าไหม
เขาไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นไงเขาได้ขนมปังมาก็เลี้ยงปลาสวายได้เลย
อ๋อ เอามาให้เลย
ไม่ต้องมาเรื่องมากไปหาซื้อแลกทีนึง
พี่นี่ก็คิดดีนะชาญฉลาด
เดี๋ยวผมจะเอาขนมปังซื้อมาสัก2 ปอนด์
เกาหลังเลยเกาหลังเลยคันมากเลยตอนนี้
เออกูเวสแท้
ดูดีๆเป็นขี้กากหรือเปล่า
นี่
ตรงไหน
นั่นไง
เขาเล่าข่าวไปด้วยเล่าข่าวไปด้วยเดี๋ยวนี้จะดึกนะ
ข่าวมีข่าวอะไร
แรงนะ
อย่าให้ได้เสียเวลา
ข่าวต่อไปนะครับข่าวต่อไปเอาล้วงหน่อยสิล้วงหน่อยดิล้วงให้มันไม่งั้นมันเกาไม่ได้
ค่ะ
น้ำหอมนี่หึงเลยนะเราเลยนะ
หญิงจะได้ติดไง
อาบน้ำ
เอาละข่าวต่อไป
อ่านอย่างนี้ยันเลิกเลย
กระเทยอึ้งขอตำรวจจับเข้าคุก
เดี๋ยวเทปต่อไปเจ็บคอแล้วคอยดู
เออ
พอแล้ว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 
โอเค
สาวประเภท2วัย29 ปีจากจังหวัดขอนแก่นนี่คือ29 ปีจากจังหวัดขอนแก่นนี่อยู่ในประเทศไทยนะนี่ข่าวประเทศไทยแล้ววกกลับมาประเทศไทยนะ
ใช่ป่ะขอนแก่น
ข่าว
ก็
ประเทศไทย
อันนี้
ขอนแก่นอยู่ในประเทศไทย
พูดให้ดีนะขอนแก่นประเทศไทยป่ะนะ
เออเอาดีเอาชัวร์ๆเออ
เอาให้แน่
ดูสาวประเภท2วัย29 ปีชาวจังหวัดขอนแก่น
นี่ไง
เขาวงเล็บมาหรือเปล่าว่าประเทศไทย
เนี่ยพอนอนแล้วเบอร์แล้ว
ขอนแก่นประเทศไทยปะวะ
ไหม
เบอร์
เหรอใช่นะ
ค่ะเออประเทศไทย
ตอนนั้นก็ใช่จริงจัง
ใช่บ้านนั้นก็ตะโกนใช่ไงมันนึกว่าผมไม่รู้จริง เดินทางเข้ามามอบตัวเอ้ยข่าวเนี้ยผมเคยรู้แล้วผมเคยดู
เรื่องอะไร
เดินเข้ามามอบตัวบอกว่าตัวเองเนี่ยมียาบ้า2
ค่ะ
เม็ด
อ๋อ
อืม
สาเหตุก็คือต้องการเข้าไปที่ในโรง
อยากเข้าไปหาแฟน
ในคุก
ค่ะ
เพราะว่าเหงามากแล้วก็คิดถึงแฟนตัวเอง
หาแฟน
อ่าฮะอ่าฮะ
เข้าไปหาแฟน
แต่ว่าคือถ้าพูดถึงตามความจริงไงนะ คือเป็นกระเทยอยากจะคิดว่าคิดถึงแฟนไงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปค้ายาบ้า2 เม็ดไปมียาบ้า2 เม็ดแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปเอาใครไปขังคนละที่ล่ะ
อืม
ไปขังรวมกับพวก กระเทยด้วยกันเงี้ยก็เซ็งอะดิอันนี้คนนี้นะน้องคนนี้นะ
ค่ะ
เขาบอกว่าทำฉันเลยจับฉันเลย ฉันทำผิดกฎหมายคือฉันค้ายาบ้าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแฟนเขาอยู่ในคุกเขาเคยมีแฟนอยู่ในคุก
อืม อืมแฟนยังไม่ได้ออกมาอย่างนี้เหรอ
ถูก ความคิดถึงแฟน
แต่เคยมีนักข่าวอย่างนี้นะ
ครับ
ที่แบบว่าเหมือนพกยาบ้า
เออ
ไว้แล้วก็ทำเป็นไปยืนแบบทำเป็นแบบมีพิรุธ
ทำมีพิรุธ
ลุกลี้ลุกลนแล้วก็
ใช่ เพื่อที่จะให้ตำรวจมาจับแล้วก็ตัวเองเข้าไปในคุกแล้วก็ซ่อนยาบ้าไว้ในรูทวารเนี่ย
เพื่อให้กับเพื่อนคนซื้อ
เข้าไปขาย ถูกต้องในคุกอีกทีหนึ่ง คือ
แต่ว่าตัวเองมีน้อย
มีน้อย
ก็ออกมาเร็วไง
อ่าใช่แต่ว่าได้
สมมติว่ามีแค่2 เม็ดแต่2 เม็ดเท่าไหร่ล่ะไอตอนที่ติด2 เม็ดเท่าไหร่2 เม็ดกี่เดือน
2 เม็ด2 เม็ดก็ไม่กี่เดือนหรอก
เหรอ
ประมาณแล้วแต่ผมตอนนั้นผมโดนแบบ วันพ่อวันแม่เขาเลยออกไวใช่ใช่
ตอนที่เกมอะนะตอนที่เกมตอนนั้นนะ
อืม
เกมทัน
เอาแล้วแม่ติดคุกกี่ปีนะตอนนั้น
โอ้ยแม่ผมติดนานติดเหล้าด้วย นี่ชีวิตกูทำไมพังอย่างนี้วะ เละทั้งบ้าน
ฮะ อ้าวคือจริงๆแล้วบอกซะก่อนนะอย่าเข้าไปเลยโดยเด็ดขาดมัน
ไม่
เขาไม่ใช่
ไม่ดี
ดีค่ะ
ที่สนุก
มันไม่สิ่งดีคุณออกมาคุณก็จะมีคนก็จะบอกว่าคุณน่ะมันขี้คุก
อือฮึ
จริงๆแล้วไอ้คนที่ว่าเนี่ยก็ผิดนะไปว่าเขาเขาออกมาเขาอาจจะกลับตัวกลับใจแต่
ใช่
ไปว่าไม่ได้หรอกไอ้คนนี้ไม่ว่าไอ้คนนี้ก็ว่าเดี๋ยวไอ้คนนี้ก็ว่าไปเช่าห้องเอาไอ้นั่นเคยติดคุกมา
อือฮึ
มันเป็นเรื่องไม่ดี
นั่นไง
ก็อย่าทำผิดกฎหมายดีกว่าบอกดีๆเลยอย่าทำผิดกฎหมายจบนั่นไง
ค่ะ จริงๆเวลาเข้าไปอย่างบางทีไปถ่ายละครเนาะแล้วต้องเข้าไปในที่มันเป็นคุกอะแค่เป็นอยู่ตรงลูกกรงในสถานีตำรวจอะเรายังรู้สึกกลัวนะ
เรารู้สึกว่า
มันเหมือน
ถ้าเราได้เข้าไปนั่งในนั้นเราใจหายแน่
เออ น่ากลัว
มันมี
เลยอ่ะ
ใช่
แก้เคล็ดสมมติเข้าไปเนี่ย
พี่เคยแต่ไม่ถึง
คดีอะไร
เล่นไพ่ไง
นี่เรื่องจริง
ไม่ได้ประกันเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์ โอ้โหเข้าไปแล้วตอนนั้นพี่วัยรุ่นน่ะขาวไง
อืม ค่ะ
ออกมารู้กวงเลย
ถ่ายหนัก
น่ากลัวมากอะ
กินปลาร้าพาคนแตกตื่น
อ่าฮะ
กินปลาร้าพาคนแตกตื่น
ค่ะ
คืออุปกรณ์บริการกู้ภัยยกขบวนแห่กันไปที่นั่นน่ะ เป็นกินปลาร้าน่ะแต่ว่ากินที่ประเทศอื่นไม่ใช่กินที่นครหลวงในสวีเดน
ครับ อืม
คุณสต็อกโฮล์ม
ค่ะ
อ๋อ
ประเทศฝรั่งเขาไม่เข้าใจ
อือฮึ
ว่าปลาร้ามันคืออะไรง่ายๆไม่มีอะไรมากหรอกครับข่าวต่อไปช็อกเด็ก4
ครับผม
ขวบสวีเดนขโมยรถแม่
เอ้า
ขับชนปิกอัพ
4 ขวบนี่นะ
4 ขวบ
4 ขวบนี่
เล่นแฟรงก์เฟิร์ตอีก
อุ้ยมันเล็กกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเล็กกว่าแฟรงก์เฟิร์ตอีกนะ
โอ้ย
มันจะรู้เรื่องอะไรบางคนจะเห็น
4 ขวบนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะพี่
เคยดูอาจจะดูในหนังแล้วเขาทำกันยังไงก็หยิบกุญแจมาลองเสียบแล้วก็ลองเหยียบไปพื้ไปเลยพอไปแล้วก็ไปชนกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรครับ
เหยียบปุ้ง เออ
อ่ะโอเคช่วงหน้าคุยแค่แกะข่าวครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะทางคุณแม่นี่นะคะว่าได้ฮู้จักท่านเจ้าสัวมาก่อนเลยว่าท่านนี่รวยหลายหมื่นล้านนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ได้ยังไง
ว่าได้ฮู้ อินเทอร์เน็ตหยังท่านเบิ่งบ่เป็นค่ะเล่นบ่ได้เลยอันเดี๋ยวเอ้าอุ้ยแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเด้อ
เล่น มาเป็น อะไร
รู้สึกจับ Facebook แม่สิสั่นแม่เบิ่งอินสตาแกรมก็มีคนมาเม่นตั้งหลาย
อุ้ยตายแล้ว
บ่ได้ฮู้จักเรื่อง
แม่ไม่รู้
อินเทอร์เน็ตบ่ค่ะบ่ได้รู้เรื่องเลย
นี่ ลูกสาวกับคุณเขา
ข่าวสารแมน
ถ่ายคู่กัน
ค่ะ
นี่เห็นไหมดูดปากกันโบ๊ะเลยเห็นไหมลูก
แม่แชร์เลย เออนี่
ฮะ
แม่
ดูดปากกันโบ๊ะ
True Move.